สองลำอีกลำนึงสุราษฎร์ประสงค์ก็บอกก็ว่าสิงห์เหนือเสืออีสานและโยมบาลได้ส่วนอีกลำนึงในทีมงานของสายชนรักศรีสายชนรักศรีว่าจะไหวไหมจะไหวไม่ไหวเมื่อเรือแสงเรือแสงบอกว่าถ้าอย่างนั้นอย่างนั้นอยากจะเข้าชิงชนะเลิศไม่อยากจะทำงานอื่นเบิร์ดว่าไงเบิร์ดจะหนีตกขอบได้ไหมในเมื่อเบิร์ดเบิร์ดบวกชมพูเบิร์ดบวกชมพูฝีพายสุราษฎร์ธานีเลื่อนเบิร์ดไม่พายหนีแล้วจ้า
ว่าแล้วไม่รู้ว่าจะหนีได้รอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อในเมื่อเจ้าแม่ทองคำเทพชโลธรดูที่ว่านางฟ้าเรือยาวนางฟ้าเรือยาวจะพาจะจับคุณกระชากเรือเข้าเส้นชัยได้หรือไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินเหลืองแสงพิจิตรนาวาเก้าล้านโฆษณาครับเรือดังสมิกัดสุโขทัยครับอยู่ร่องน้ำเงินเปิดไว้เปิดไว้ผายหนีได้จะหนีรอดปลอดภัยไหมในเมื่อเจ้าแม่ทองคำจี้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 เข้าเส้นชัย
The winner is เรืองแสง from Blue Zone. 这轮的获胜者是เรืองแสง。
ครับก็แปลว่าเรืองแสงครับชนะนะครับจะเข้าไปชิงชนะเลิศครับ ครับขออนุญาตขยับรถหน่อยนะครับ ครับเรือประเภทขอทุกประเภทเลยครับลงเรือเลยครับ พายเที่ยวเดียวครับจับฉลากสายน้ำแล้วเดี๋ยวฟังประกาศจากเราเลยครับ ครับเรือประเภทขอครับแข่งให้จบครับแค่แปดเที่ยวครับ จบครับ ครับเรือไฟม้ามาจุดปล่อยเลยครับเรือไฟม้านะครับสองคู่ นะครับประเภทขอครับ
ครับ สามสิบสองคู่สี่สิบสองคู่
วงการวงขาตับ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 มาแบบนี้เอาว่าถอนใจยังไงจะทำได้หรือไม่ได้
สอนใจเย็นเสร็จบอกว่าผายน้ำเดียวอย่างนี้ผมชอบผายน้ำเดียวผมชอบไม่ต้องห่วงอะไรไม่ต้องห่วงอะไรใส่ไปเลยสอนใจเย็นเสร็จใส่ไปเลยฝี อะไรใส่หมดมีเท่าไรใส่หมดหวายน้ำที่เสร็จแล้วเก็บเรือแล้วเอาละเว้ยเอาละเว้ยวันนี้เป็นอาจจะว่าว่าแล้วคุณจะรู้คุณจะรู้หนีคุณจะรู้เลยติดจะจี้อยู่หัวใจเป็นจี้ไปจี้ไปจะทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้วทันไม่ทันไม่รู้ไงว่าสอนจะได้ติดไล่ก่อนได้ไม่ได้ใครรู้ติดไล่ก่อนขอดูที่ว่าก่อนได้แดงได้ไม่ได้ไหนเมื่อร่องน้ำแดงยังมีรอดก่อนใครว่าไหนเมื่อร่องน้ำเลยจัดแจกจัดแจกเข้า
โอ้เส้น
ใช่
เอาแล้วเอาแล้วบอกแล้วพายน้ำเดียวมันไม่มีอะไรกดดัน
อ่าผลเดี๋ยวจบรอผลวิดีโอสักครู่
รอแป๊บรอแป๊บฝรั่งน่ารัก
นะครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ที่สวนเรามีแต่ฝรั่งแล้ว
นะครับ ครับนี่ไงเมียน้องแก๊ปจะเป็นคนทำแก๊ปได้ขับแต่แมคโคร
เหรอ อ๋อ
ให้เมียดูสวนก็
ใครชนะครับผู้
เมื่อกี้นะครับ สอนกายสิทธิ์นะครับ พักผ่อนนะสอนกายสิทธิ์ครับพักผ่อน ปีหน้าฟ้าใหม่พบกันใหม่ครับ ใครชนะผมไม่รู้นะครับ รอตัดสินครับ
ครับจุดตัดสินคู่เมื่อกี้ใครชนะครับ
ขอบคุณทีมงานสาวทองจินดาครับ
ครับพี่น้อง
คู่ต่อไป
ครับเพชรน้ำค้างจะอยู่นอกน้ำ
จะทายิกาว่า ตำบลบึงคำพ้อยอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง น้องพรเทพชโลธรก็ จากบ้านของสิบสาม
ครับ
เอาละ
แถวคลองตั้งแต่โอ๊ะ
ออกออกออกมาแล้ว แก้มใส่เพชรน้ำค้างรวมโดยช่วยกันทีมงานชโดแบงค์จะทำได้ไม่ไปหนอนน้องพรน้องพรเทพชโลธรหัวแผลไปเที่ยวเดียวม้วนเดียวตกโอยอ้าวโอยอ้าวนึกถึงหลานว่าไม่เอาแล้วเที่ยวนี้เพชรน้ำค้างจี้มาลูกจี้เข้ามาปากเข้ามาจะตามทันหรือไม่ทันน้องพรเทพชโลธรบอกว่าหนีหรือจะจัดจะบอกให้
ว่าแล้วน้องพรไม่ยอมนะครับน้องพรคนสวยน้องพรคนสวยไม่ยอมแล้วเริ่มเปิดเป็นผายหนีเริ่มเปิดเป็นผายหนีทีมงานแจ้งจรทรทีมงานแจ้งจรทรพรสั่งลุยพรสั่งลุยยังลุยอยู่ยังลุยอยู่น้ำอยู่ประมาณประมาณสองศอกสองศอกสามศอกสี่ศอกแล้วเข้าหวานแล้วเข้าหวานแล้วเข้าหวานแล้วข้างหลังมึงแล้ว
ว่าแล้วยี่สิบเมตรสุดท้ายครับน้องพรเทพชโลธรก็บอกว่าสบายสบายครับแล้วก็ปล่อยให้เรือไหลเข้า
เส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับน้องพรเทพชโลธรเป็นเรือชนะครับก็เป็นแชมป์ประเภทกสองครับส่วนเพชรน้ำค้างนั้นเป็นรองแชมป์ครับประเภทกสอง
ครับ ถ่ายขาจบครับหยุดปล่อยโน่นเอาไปริ้วแล้วไปเริ่มที่ วอ